ขั้นตอนในการตั้งค่า Wi-Fi ให้กับบอร์ดควบคุม FarmPress รุ่น S1 Channel เมื่อทำการติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ทำการเปิดเครื่องที่ตัวบอร์ด ให้สังเกตไฟ LED ที่หน้ากล่อง หากไฟกระพริบติดดับแบบนี้ แสดงว่าบอร์ดอยู่ในโหมดการตั้งค่า Wi-Fi ดูที่มือถือ เปิด Wi-Fi แล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวบอร์ด ชื่อ ฟาร์มไทยแลนด์ ตามด้วยรุ่นของตัวบอร์ด แล้วกดเชื่อมต่อ จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นเป็นหน้า URL มาให้เลือก เข้าไปที่ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi เลือก Wi-Fi ที่ต้องการให้บอร์ดเชื่อมต่อ ใส่ชื่อ Wi-Fi และ Password เข้าไป แล้วกดบันทึก สังเกตที่บอร์ด ไฟ LED จะดับไปเพื่อจับ Wi-Fi แล้วกลับมากระพริบรัวๆแบบนี้ แสดงว่าบอร์ดกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ ถ้าไฟ LED ที่บอร์ดติดค้างแบบนี้ แสดงว่าบอร์ดเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จแล้ว ถือว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่า Wi-Fi ให้กับบอร์ด FarmPress ค่ะ การเคลียร์ Wi-Fi ให้กับตัวบอร์ด ให้กดที่ปุ่มเลข 2 ค้างไว้ จนไฟ LED ที่หน้ากล่องดับแล้วจึงปล่อย รอจนไฟ LED กลับมากระพริบ ถือว่าเคลียร์ Wi-Fi สำเร็จค่ะ หากไฟ LED กระพริบรัวๆแบบนี้ แสดงว่าค้นหา Wi-Fi ไม่เจอ หรือกำลังค้นหาอยู่ แต่หากนานเกินไป มีวิธีแก้คือ เช็ค Wi-Fi ว่ามีปัญหาหรือไม่ หรือ Password ผิดหรือไม่ หากแก้แล้วยังไม่ได้ ให้ลบแล้วตั้งค่า Wi-Fi ใหม่ หากไฟติด 1 วินาที ดับ 5 วินาที แสดงว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหา วิธีแก้คือ เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตว่ามีปัญหาหรือไม่ หรือสายอินเทอร์เน็ตขาดหรือไม่